สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะ ตอนนี้คุณลุงก็ทำฝ้า บ้านให้น้องน้ำมนต์น้องโอมนะคะ ตอนนี้กำลังใส่ฝ้าอยู่นะคะ ยังไม่เสร็จนะคะลุงพลกำลังทำอยู่นะคะ กับแอดชัยนะคะนี่ ไปแอบดูหน่อยสิ โอ้ คุณลุงร้องเพลงให้ฟังด้วยนะ FC อาย่าร้องสิ คุณ ฮะ ห้องอยู่ใส่นอวันนี้ได้ยินแต่เสียง ป้าได้ยินแต่เสียง FC ได้ยินแต่เสียงเก่า <laughs> เต๋อ ได้ยินแต่เสียงเก่าเด้อ
นี่ครับโอ้แป๊บเดียวนะครับ ตรงนี้เสร็จแล้ว
เอาเพลงนี้ติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย
เดี๋ยวให้คุณลุงออกไปตัด เหลืออีกหนึ่งสองสามสี่ สี่แผ่นนะครับ
เต๋อเพลงนี้ติดลิขสิทธิ์ป่ะ
ไม่ติดครับ จะติดได้ยังไงคนร้องอยู่ตรงนี้
แล้วเพลงไหนที่ติดอ่ะ
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวเขาจะทำไม
ของยายติดตั้ง30เพลงเหมือนเดิม
กำลังหนึ่งพอเลยไง
อะไรนะ โอ้ยนั่นบอกนั่นแหละของยายเยอะมากเลย เพราะว่าตอนยายไลฟ์สด <laughs> มันก็เลยติด เวลากลับบ้านไลฟ์สดกลับบ้านไงมันก็เลยเยอะ30กว่าเพลงอ่ะ
สอนเลยพี่น้อง
อย่าบอกใครเที่ยว อย่าบอกใครเที่ยว
ตอนนี้ก็ทำบ้านใส่ฝ้าอยู่นะคะ FC เดี๋ยวไปดูหลังบ้านว่ามีอะไรกัน แกเอากล่องตากแดดแรงสั้นอ่ะ อันของไฟล่ะของเพื่อนเนี่ยบอก
ให้บ้านนอก
มีความสุขเนาะ
นะเพื่อนยังไม่ได้8 นาที
ได้
พูดต่อไปเลย
เอาจากก่อนนะ
เอาเร็ว
ดีใจนะ
ดอกสะแบงบนภูเหล็กไฟ
อ้าว
ลมหนาวพัดมาคลาใด หัวใจหนาวสั่นสะท้าน
ให้จบเอาให้จบ
โบราณเพิ่นว่า หนาวฟ้านั้นต้องฟิงไฟ แต่หากว่าหนาวหัวใจ ต้องหาคนมาแอบอิง
ทำไมต้องหันไปทางหาลุงด้วย
คิดฮอดลุงพลคนบ้านกกอก
เสียงดี
เลยนะครับ
ทั่วไทยเมืองนอก บ่ลืมคิดถึงเสมอ จากหนุ่มผู้ไทย หัวใจรักมันเพียงเธอ
ร้องไห้
ลุงร้องไห้เลย
ที่ปล่อยพี่ไทยคอยเพ้อ
ซึ้งเพลงมาก
ในคืนลมหนาวพัดมา ลมหนาวพัดมาอีกคราแล้วหนอ
ว้าย
เฝ้ารอต้องทนหนาวใจอีกนาน
ตกใจหมด ใจหายหมดเลยนักร้อง
สัญญา ในคืนที่มีแสงจันทร์ไฟไหม้ไฟไหม้
เอา
ค่ำคืนวันนั้น
ไม่ดูเนื้อเลยครับ
สองเฮานั่งเคียงคู่กันขออนุญาตดูเนื้อหน่อยครับ
ดูเนื้อดูเนื้อ ดูซีนวะ
ดูซีนก่อน คิดไปก็เหมือนใจคน ทุกคนไม่มีสัจจา นี่หรือใจคน ไม่พ้นจะทำดอกนา ฝุ่นหนุนนำพัดมา สัญญาคงไม่เป็นหมาย
บ้านมนโอมคึกคืนไปด้วยกับเสียงเพลงนะคะ
คนเรา ก็ ชีวิต มีขึ้นมีลง มีโชคดีโชคร้ายมีสมหวังมีผิดหวัง แล้วแต่ช่วงจังหวะชีวิตแตกต่างกันไป แต่ทุกชีวิตก็ต้องการสิ่งที่ดีๆด้วยกันทั้งนั้น นะครับด้วยกันทุกๆคนนะครับเราทราบแต่วันเดือนปีเกิดแต่เราไม่ทราบวันสุดท้ายของชีวิต
อืม
ส่วนเวลาที่เราเหลืออยู่เราน่าจะมีความรักสมัครสมานสามัคคีเป็นพี่เป็นน้องนะครับผิดตกก็ขออภัยผิดใจก็ขอโทษโกรธก็ขออโหสิกรรมซึ่งกันและกันในโลกใบนี้มันไม่ใช่ของเราไปทั้งหมดบางสิ่งบางอย่างนะครับสิ่งที่เหลือไว้คุณงามความดีกำลังอกกำลังใจ อีกราแล้วหน
เอา
เออลุง
อ คนที่เฝ้ารอต้องทนหนาวใจอีกนาน
อ่ะร้องแล้ว
ไฟใหม่ไฟใหม่สัญญา
โอ้ไปดูเนื้อ
ใน
ไม่มีไฟ
เลย
คืนที่มี
เลย
ซอยซอยซอย
แสงจันทร์ ยังจำค่ำคืนวันนั้น สองเฮานั่งเคียงคู่กัน ลมหนาวพัดมาเห็นดอกจำปากำลังร่วงหล่น คิดไปก็เหมือนใจคน
ในระหว่างที่ ฟัง
เฮ้ย
โอ้ยเกือบทันบัด
สัจจา
ยังต่อดีครับ
นี่หรือใจคน
หมูตอน
ช็อตเด็ก
ไม่พ้นจะทำดอกนา ฝุ่นหนุนนำพัดมา โอ้ ไปแน่ไปแน่
โอ้โห
โอ้ยเขาไปถึงโตไปแล้ว
ดูการตัดนะครับ
อารมณ์
ลมมันแรงนะคะ ลมมันแรงเนาะ
เป็นเทคนิคนะเทคนิคการตัด แบบขั้นเทพแบบนี้
ตัดแบบขั้นเทพ ตัดยังไงให้ภาพจำ โอ้ดีมาก โอ้ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ
ไม่จบคลิปแล้วบ่เพื่อน
ฮะ
เจอกันคลิปใหม่นะคะ
ทำไมจบง่ายจังเลยอ่ะ
เพื่อน
สวัสดีค่ะ
จบแล้วบ่
จบแล้วเราไป
โอ้โห
โอ
หาข้าวมาให้ก่อน
้
โอ้ย่าจบง่ายจังเลย
ข้าวมาให้เพื่อนเด้อ
จ้าจ้าบอกว่า8 นาทีเราว่าอยู่8 นาที
โอ้ยผู้ลงคนจบแล้วไปอ่อนหลอดพี่น้องเอ้ย
อืม
เอ้า
ก่อนนะ โอ้ย เมื่อกี้ไปเหยียบขาหมาเมื่อกี้
หัวใจร้อนเลย
ไทยบ้านนอกอยู่นู่นเลยมันถึงเข้ากล้อง
โอ้ย ยัง ครับ
อยู่ตรงนู้นแหละถ้าเดินมามันเตลิดกล้องอยู่ตรงนั้นแหละ
ยังใครนะเหยียบขาถ้าไปเหยียบด้านหน้ายุ่งเลย
วน คึดฮอดลุงพลคนอำเภอวานอน
อยู่ตรงนั้นแหละ
อ่า
กลับคืนถิ่นสกลนคร
featuring กันด้วย
จะไปไหน
วานอนบ้านเกิดลุงพล
บ้าน โอ้ยเจ็บเลย
บ่ลืมถิ่นที่จากมากกอกบ้านนา ภูผาเหล็กไฟ
ครับมวนชื่นโฮเซลข้างบ้านลุงพลนะครับผม
จากมาด้วยความอาลัย
ทำงานไปมีความสุข
มาฝากหัวใจไว้จำปาดง ลมพัดแหงพมผักขะแยง
ก็แค่ยัง
จากโคกน้องนา
เด็ก
ลุงพล
ว่าจะเชื่อจะอีกสองก้อนได้
คนพัฒนา เป็นบาทอาสาพัฒนาชุมชน ยูทูบทุกคนอาสา
บ้านน้องน้ำมนต์มีความสุขมากเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ โอ้เสียงเพลงไทยบ้านนอกนะคะ FC ลุงก็ตัด
พวกเฮาทุกคน
กระเบื้องไปเต้นไปรำไป
รักสา มัคคีพวกเฮาทุกคน
ก็มีคนถ่ายคลิปไปนะก็มีความสุขไปนะคะ
รักสา มัคคี
รายการ
เฮ้เฮ้ ยกเลย เขาภูพาน น้องหานผาแดงนางไอ
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร
ป้าแตนเคียงกาย
ชาแนลด้วยนะคะ
สู้ต่อไป ให้ถึงฝั่งฝัน จำปาดงเฮามาโฮมกัน